I'm just better. Sorry, work go gas. In my bar, where we can stand and get why you're running.
เอาแล้วก็สวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้ก็ต้นเดือนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการซื้อไม่ซื้อกับ Leopard 2A4M can นั่นเอง หลังจากการประเมินเบื้องต้นเกี่ยวกับประสิทธิภาพของรถถัง Leopard C2 ในอัฟกานิสถาน แคนาดาก็ได้ตัดสินใจลงทุนในรถถัง Leopard 2 ทางแคนาดาได้มีการพิจารณาว่าการขาดเครื่องปรับอากาศนั้นทำให้ความสามารถในการสู้รบของลูกเรือนั้นลดลง ต่อมากองทัพบกมองข้ามปัจจัยนี้ไป โดยอ้างว่าการป้องกันด้วยเกราะที่เพิ่มขึ้น และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีขึ้น เป็นการอัปเกรดรถถังที่สำคัญมากกว่า เพื่อตอบสนองความต้องการเร่งด่วนในอัฟกานิสถานนี้ สต็อก Leopard 2A6 ของบันเดสเวียจำนวน 20 คัน ได้รับการอัปเกรดเป็นมาตรฐาน 2A6M และให้แคนาดายืมโดยรัฐบาลเยอรมัน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย รถถังคันแรกส่งมอบให้กับกองทัพแคนาดา หลังจากการอัปเกรดโดย KMW เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ปี 2007 และรถถังคันแรกได้เดินทางมาถึงอัฟกานิสถานเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2007 โดยคันสุดท้ายมาถึงปลายเดือนกันยายนในปีเดียวกัน แคนาดามอบหมายให้ KMW อัปเกรดรถถังหลัก Leopard 2A4 จำนวน 20 คัน ในเดือนกรกฎาคม ปี 2009 เพื่อนำไปใช้ในพื้นที่ฮินดูคุช ซึ่งเวอร์ชันใหม่เนี่ยมีชื่อเรียกว่า Leopard 2A4M can ที่ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับปฏิบัติการในอัฟกานิสถานโดยเฉพาะ รถถังที่อัปเกรดนี้มีการปรับปรุงการป้องกันโดยรวมทำให้เสี่ยงต่อการถูกซุ่มโจมตีน้อยลง Leopard 2A4M ได้รับการติดตั้งชุดเกราะคอมโพสิตเสริม ซึ่งได้รับการปรับใหม่ให้เหมาะสมสำหรับป้องกันอุปกรณ์ระเบิดชั่วคราว ชุดเกราะเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับที่พบในรถถัง Leopard 2A7 แต่ว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างออกไป มันมีการเพิ่มแผ่นป้องกันทุ่นระเบิดใต้ท้องรถ และก็ยังมีพื้นที่ด้านหลังของตัวถัง และป้อมปืนที่ถูกติดตั้งด้วยเกราะกง ซึ่งเนี่ยจะช่วยป้องกันกระสุน RPG และขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง อีกทั้งยังมีการดัดแปลงการควบคุมป้อมปืนด้วยไฟฟ้าแทนที่ด้วยระบบไฮดรอลิกแบบเก่า รถถัง Leopard 2A4M ยังคงใช้ปืนลำกล้องเรียบ 120 มิลลิเมตร L44 แต่เดิมเนี่ยนะ เขามีการวางแผนว่ารถถังคันนี้จะติดตั้งปืน 120 มม L55 ที่มีลำกล้องที่ยาวกว่า เหมือนกับที่ใช้ในรถถัง Leopard 2A6M ปืน L55 เนี่ยมีระยะยิงที่ยาวกว่า และแม่นยำกว่า แต่ยังไงก็ตามในอัฟกานิสถาน Leopard 2A4M เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีปืนสุดโหดกระบอกนี้ ดังนั้นก็เลยมีการตัดสินใจว่าจะใช้ปืน 120 มิลลิเมตร L44 อันเดิม Leopard 2 A4M ก็ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซล turbocharge MTU MB873 KA501 ซึ่งให้กำลังสูงสุดที่ 1,500 แรงม้า ระบบเบรกและระบบกันสะเทือนได้รับการอัปเกรด และมันทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ความเร็วออฟโรดสูงสุดก็คือ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าประสิทธิภาพในการข้ามภูมิประเทศเนี่ยก็ยังคล้ายคลึงกับรถรุ่นก่อน และมันก็ยังสามารถติดตั้งคันไถ ลูกกลิ้งทุ่นระเบิด หรือ dozer blade เพิ่มได้อีกด้วย ใน War Thunder เนี่ยนะ Leopard 2 A4 M Can เป็นรถถังที่ดีอีกคันหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันมี thermal Gen 3 ที่มีความชัดมากๆทำให้การหาศัตรูในระยะไกลเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากๆเลย 2. มันใช้กระสุน KEW ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า DM33 แบบปกติซะอีก 3. เกราะของป้อมปืนอันขึ้นชื่อของ Leopard 2 ทำให้มันมีโอกาสรอดจากการโดนยิงสูงมากๆ แต่ข้อเสียหลักๆของมันเลยเนี่ยนะ ก็คือมันยังมีจุดอ่อนหลายจุดของ Leopard 2 A4 รวมไปถึงตัวถังที่ไม่ได้รับการอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมเลย ซึ่งเข้ามาใน raid นั้นเนี่ยนะถูกเจาะได้ง่ายมากๆเลย และสุดท้ายเนี่ยคือกระสุนที่ถูกวางไว้ในตัวถังทำให้มันมีโอกาสโดนยิงระเบิดตายได้ง่าย แต่สุดท้ายเนี่ยนะพี่ก็ยังอยากเล่น Leopard คันนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่า <coughs> และตอนนี้เราก็อยู่กับ ผู้เชี่ยวชาญ Leopard แต่เสือกไม่ใช่ Leopard ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไม่มีอ่ะ
ฮะก็เหี้ยละ ID มึงมี Leopard เถอะ
ไม่อันนั้นมัน11มัน11.7ไงมันแค่เล่น2 ไอ4ธรรมดาเล่นทำไมอันนี้กว่า
โอ้ยเหี้ย Leopard ธรรมดาแม่ง 11.7 หมดเลยเว้ย
ไปเชี่ยไงกับกดตาแรกเป็น ARB วะ
เฮ้ยเบื่อแล้วมุกนั้นอะเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวน้องเบื่อ
นี่ไงไอสัตว์โดนอัพเลยกูว่าแล้ว
One minute later.
มันก็ 11.7 อยู่แล้วนี่ เฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าเจ้าซ้ายเจ้าซ้าย ไปไปไกล
เดี๋ยวก่อนนะ
เอ้ย
สวย เมื่อกี้เหมือนได้เจออะไรสักอย่าง ออก50แล้วนี่หว่า
โอ้พ่อมึงตายเป็นไงเล่าก่อนนะเว้ย ภาษาชิบหายกูแล้ว
จะได้ ศูนย์ก็ศูนย์ก็ศูนย์ ก็ทำอย่างเงี้ย
มันมาแล้ว เอ้ยคริคอล
หาละ
รถ CV
Are you sure about that?
เฮ้ยผ่านไอ้เหี้ยมีพัดด้วย จะได้เครื่องแตกแล้วมึงซ้ำได้ไหมนั่นน่ะเรื่อยๆ
ได้ ตกหัวแป๊บ
ซ้ำเนี่ย
เอ้ย
เป็นไงโอ้โหเห็นแค่นี้กูรู้แล้วรถอะไรเหี้ย
เฮียมึงแม่งแฟนมันแท้ว่ะ เอ้ยคณะบาเร็วแตกสวย
Are you serious?
ซึ่งผมจะได้คันนี้แล้วกัน
เลยล่ะว้าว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  มีพักคิกเบสตัวเนี้ยสองคัน
สั่งไว้1 นาฬิกาของที่เรียนอยู่อะ
ชิบหายยิงไม่เข้าโอ้ฟังมันยิงเข้าปืนกูแตก
กูแต่ว่า
ปืนกูแตก ต้องตักกูโดนแล้วเพื่อนคลิกเบสอยู่หน้ากูแต่มันยังไม่เห็นกู โอเค แกงตาย
กี่วิกี่วิกี่วิ
4 4 4 4แต่ต้องโหลดกระสุนใหม่
Tired of playing with your ass, nigga. Today your ass is gonna die, bitch. Say goodnight, motherfucker.
เนี่ย
ซี่ซี่ซี่โอเคโอเค
โอ้ป้าป้า ไอ้เหี้ยจีนครับแบลลี่
อะไร
โอ้โห
ตอนนั้นละอุ้ยขยะละอุ้ยจะได้จะได้
เดี๋ยวมาขวามาขวา
ถอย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 เอาเลย
เอ้ยเข้าคอเลยน้อง
มันยิงอะไรเต้ครึ่งเหลืองวะ
นอนไม่หลับแล้ววันนี้ อ๋อมัน IPM 1ตั้งแต่มันปืน105เอง
ไม่ รถปืนอะไรก็ยิงเข้าเว้ย ระวังนะจะเป็นลายต่อไป
เอาปืนแตกไปดิถอยไปซ่อมปืนสัก30 วินะเอาไม่ได้ซ่อมด้วย
เที่ยวไม่หยุดเลยวะใบ้หน่อยดิ
โอ้ยของดีวะน้องศักดิ์
That was a good prank. God damn, that was a prank.
อ้อย
บอกแล้วฉันบอกนายแล้ว
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทุกทีนะ
ฉันบอกแล้วฉันเอ่ยชื่อมันแล้ว
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทุกครั้งสินะ
เอ่ยชื่อแล้วอ่ะ ลบหลู่ไง
โอ้ยอย่ากลับล็อบบี้เลย อะไร
อุ้ย
แบบขวา
อุ้ยใช่ใช่นั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ
อะไรเหี้ยเอ็มอารุด
เฮ้ย
เอนจิน
ไม่มุมไม่มุม
เอ็มอาร์เขาได้ต้องสั่งเอ็มอาร์ไอพีระวัง
จะได้ปืนแตกเอา
เอ้
เลย
ยยังไงเรา
มีคันนี้มีคันนี้
reload ดู reload อยู่ ใช่มีคันมัน cap ต่อเนี่ย อาร์เทอรี่ใส่เข้าไป
ได้เอาได้ว่าไปเอา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย reload กู reload
ทำดิทำดิทำดิมันยิงมาแล้วเอาดิ
กู reload กู reload ยิงไป
มันเอาลูกหินยิงกู
โอ้ยมันไม่ตายสองนัดแล้วนะ
ทำอีกทำอีก
เอาลูกฮียิงกูไม่เข้าหรอกนะไอ้น้องไปฟาร์มมาใหม่นะจ๊ะบับ โอ้ยอย่า ไหนใครทำอะไรกู โอ้ กูมุมไม่เห็นมันหรอชิบหายแล้ว
ถอยได้ปะ
ไม่ได้ เครื่องยนต์กูไม่ทำงานแล้วแต่เครื่องยนต์กูตอกบัตร โอ้ ตั้งแต่กูกำลังจะโดนมันฆ่าจนตายมันยิงคนกูทีละคนเลย
มันกำลังทดสอบ
อย่า
ซาวที่แกชินอัปเดตใหม่ไว้เข้าใจเว้ย
อย่า
เห็นปะเป็นไง เสียงแบบเสียงที่แกชินอุตส่าห์นั่งอัดทั้งหนึ่งแผ่นอะ
อย่าโอ๊ย ตั้งแต่กูเลยกลายเป็นไส้กรอกเยอรมันแล้วเพื่อน
ดับปะนี่
โอ๊ย เฮ้ยหนาอยู่เหมือนกันนะโอ้ โอ้ยเย้ย
เดี๋ยวนะ เอาทำไร
ถังน้ำเพลิงหมดแล้วอ่ะโอ้ โอ้ ไอเด็กเหี้ย
โดนแรงคิงเบดอะ
เอ็มบามธรรมดา
<laughs> แต่เดียว เฮ้ยได้ปะได้ปะ
ไอ้เหี้ยเอายิงไม่เข้าเป็นไงเรา เบบี ไอ้เหี้ยมันยิงกูได้ออกยิงกูได้ออกแล้วขวานะครับ
ตามไม่ทันเหรอ เฮ้ยคอ ใจเดี๋ยวนะไปดูก่อนไปดูก่อน อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย เชี่ยสองคัน
ไอ้ยังไงเรา อ้าวเดินไป
คันนี้มึงไม่รอดแน่เพื่อน
ก็จบไปแล้วนะกับคลิป Leopard 2A4M can เจ้าเนี่ยนะมันเล่นสนุกมากจริงมันสนนราคาอยู่ที่ 2,499 บาท ถ้าใครมองหารถถังดีๆที่เอาไว้ฟาร์มสายเยอรมันนะคันนี้ต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับวันนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย